กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ มาจับจังหวะการลงทุนในทองคำกันนะคะ กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ค่ะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท YLG Bullion บริษัท YLG International ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพวรรณคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐดาและคุณทวีรัตน์ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามนะคะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าราคาของ Gold Spot จะเด้งขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดนะ แต่จริงๆถ้าท้ายตลาดนี่หมายถึงว่า Gold Future นะคะ เพราะว่าเห็นว่าปิดปรับบวกไป มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ มีการรับข่าวอะไรหรือไม่คะ
ตอนตอนเย็นๆประมาณสักห้าหกโมงจะมีข่าวออกมาเอ่อของเป็นข่าวของทางกรีก ซึ่งผลปรากฏออกมาว่าหนี้สินที่กรีกเนี่ยมีตอนเดือนมีนาเนี่ยพอมาปิดงบที่ตอนเดือนมิถุนามีเอ่อหนี้สินเพิ่มขึ้นมาอีก สองจุดสาม ล้านรวมเป็น สามแสนล้านล้านล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวอลุ่มมันค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินยูโรเอ่ออ่อนค่าลงมาจะเห็นได้เลยว่าทองคำยืนอยู่ประมาณแถว หนึ่งพันหกร้อยสิบ กว่า แล้วก็ย่อลงมาทำโลสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้า แล้วก็หลังจากนั้นก็มีมีการช้อนซื้อขึ้นมาก็กลับขึ้นมายืนอยู่แถว
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะเอ่อหลักๆเราก็มองว่าการเอ่อทองคำในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะไม่มีข่าวใหญ่อะไรเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนในในทองคำสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงไม่ต่างกับสัปดาห์ที่แล้วก็คือการลงทุนในกรอบเราให้กรอบของสัปดาห์นี้อยู่ที่แนวรับเนี่ยรับแรกอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ อย่างที่เมื่อกี้ก็เห็นไปแล้ว แล้วก็รับที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนๆนะคะส่วน
ค่ะ
ค่ะ
แนวต้านเนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านแรกและต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็ต้องรอดูว่า
อืม
สามารถเทส หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เชื่อว่าอาจจะได้มีโอกาสเห็นโลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆ
โลอีก
ค่ะ
ค่ะ โลอีกครั้งหนึ่งนี่ไม่ทราบที่เท่าไหร่นะคะ
ก็น่าจะไปเทสจุดเดิมจนกว่า คือจริงๆการที่จะลงแรงหรือขึ้นแรงเนี่ย ก็ต้องถึงจะขับเคลื่อนไปตามปัจจัยทางเทคนิค ก็ต้องรอมีข่าวขึ้นมาเอ่อช่วยเสริมให้ทองคำสามารถเอ่อขึ้นลงได้ค่อนข้างเยอะ เพราะทุกครั้งที่มีข่าวนักลงทุนก็จะทยอยเข้ามาซื้อหรือมาขายในเวลานั้นจึงทำให้ทองคำสามารถขับเคลื่อนได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะก็มีหลายประเด็นนะคะในการหารือในฝั่งของยุโรปเอง ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีฝรั่งเศสที่จะเข้าหารือกับกรีซเอง ส่วนนี้เนี่ยมันจะไม่มีผลต่อราคาทองคำเลยใช่ไหมคะ
สัปดาห์นี้เชื่อว่าก็ก็ค่อนข้างจะแกว่งตัวเอ่อเยอะนะคะเพียงแต่เอ่อ
ค่ะ
YLG มองว่าถึงแกว่งตัวก็คงจะอยู่ในกรอบ อย่างวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็น่าจะมีเอ่อก็จะมีการประชุมของกลุ่มลักเซมเบิร์กซึ่งเป็นประธานของ อี ซี บี เนี่ยเอ่อก็อาจจะมีการหารือกับเอ่อคนในกลุ่มเอ่อ คนในกลุ่มของยูโรโซนเนี่ยเกี่ยวกับนโยบายการรัดเข็มขัดของกรีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังว่าวันที่ยี่สิบสองอาจจะมีข่าวอะไรขึ้นมาไหมส่วนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นการประชุมของประธานาธิบดีฝรั่งเศสกับประธานาประธานาธิบดีของเยอรมันส่วนวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะเป็นประธานาธิบดีของเยอรมันกับกับกรีกแล้วก็วันถัดไปก็จะเป็นฝรั่งเศสกับกรีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแต่ละวันน่าจะมีข่าวออกมาเหมือนกับที่วันนี้การที่เข้าไปตรวจเข้มกับทางกรีกเราก็จะเจออะไรมากขึ้นมากขึ้นก็ในแต่ในแต่ละครั้งที่มีการ แถลงข่าวออกมาก็เชื่อว่าน่าจะทำให้เงินยูโรอ่อนค่าหรือแข็งค่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปตามนั้นนะคะ
ค่ะเอ่อแล้วยิ่งกับการคาดการณ์ค่ะสำหรับเดือนหน้านะคะสหรัฐอเมริกาหลายฝ่ายมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐช่วงนี้ออกมาดีอาจจะไม่มีการเห็น คิว อี ขณะที่บางส่วนก็มองว่าตัวเลขที่ออกมายังไม่ดีเพียงพอนักนะคะอาจจะมีมาตรการใหม่ๆเข้ามาในมุมมองของคุณพวรรณนี้ทองคำน่าจะเป็นอย่างไรคะ
เราสำหรับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนหน้าเนี่ยประมาณวันที่
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีนโยบายบางอย่างออกมาแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะมีการมีการ ประชุมกันวันพุธที่จะถึงนี้ก็อาจจะมีนโยบายทางการเงินออกมาหรือแม้กระทั่งวันที่สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันแจ็คสันโฮอาจจะมีการรวมตัวกันของเอ่อ Central Bank ทั่วโลกแล้วอาจจะมีการนโยบายอะไรออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์จริงๆสำหรับ ทางทางที่อเมริกาเนี่ยมีทั้งสามวันนี้ซึ่งค่อนข้างสำคัญ
ค่ะ
คนที่ โฟกัสไปที่แจ็คสันโฮเพราะว่าเมื่อตอนที่ประกาศ คิว อี สอง เป็นก็เป็นการประกาศในขณะที่มีการประชุมที่แจ็คสันโฮเหมือนกันในปีสองพันเก้า
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดหนึ่งที่นักลงทุนที่ลงทุนทองคำก็ให้ความสำคัญกับอันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ใดๆก็แล้วแต่ก่อนที่จะไปถึงแต่ละครั้งที่มีการ ประชุมหรือมีการแถลงข่าวเนี่ยก็ดูต้องดูว่าเศรษฐกิจตัวเลขของทางสหรัฐเป็นยังไงแต่แนวโน้มเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในแต่ละอาทิตย์บางอาทิตย์ก็มีประกาศออกมาดีบ้างเอ่อแย่บ้างแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ แย่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัจจัยเศรษฐกิจยังคงดีอยู่ไม่ได้แย่มากยังสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยโอกาสที่จะมีการประกาศ คิว อี สาม ก็อาจจะน้อยลงค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเขาก็มีการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นด้วยสัปดาห์ที่แล้วถือเพิ่มนะคะ อีก สิบหก ตันค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยทางจิตวิทยานะคะทำให้แนวโน้มนั้นอาจจะอยู่อยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปได้นะคะ เอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
สนับสนุนข้อมูลโดย กลุ่มบริษัท YLG คุณได้มากกว่าที่ YLG